สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ 10 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆที่คุณลูกค้าเข้ามาจัดชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุด2x2นะครับ กลางก็จะเป็นอย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นกลาง 6.1 นะครับ จากทางร้านเราตัวใหม่เพิ่งออกมานะครับ ขายดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เบสก็จะเป็นเบส sub 12 นะครับ ดอก อินซีนะครับไว้ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็น pot ลม 4 pot อย่างนี้เลยนะครับ เบสนุ่มเบสลอยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซตเครื่องเสียงคาราโอเกะใบเล็กๆชุดเล็กๆนะครับ ยกง่ายเก็บง่ายพกพาสะดวกนะนี่ก็เถ้าแก่ผมก็แนะนำคุณลูกค้าว่าไซส์อย่างนี้นะ อย่างนี้นะไปกับ mix นะ จะได้แบบว่าร้องคาราโอเกะได้ก็แนะนำให้มีมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถปรับเอฟเฟกได้นะครับ หรือว่า Echo นะครับ บางคนเสียงหนาเสียงบางก็สามารถปรับได้อยู่ที่มิกเซอร์นะครับ จบสบายไซส์สบายนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำให้มีมิกเซอร์นะถ้าอยากจะร้องคาราโอเกะนะครับ แล้วก็สามารถแบบว่าลดกลางลดเบสได้นะครับ เพราะว่ามี mid มี high มี low นะครับ แล้วแต่พี่ๆน้องๆชอบแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับ ก็แนะนำเป็นตัวที่ขายดีมากนะครับ Active นี่ผมยอมรับว่าคุณลูกค้าก็ใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายนะครับในนี้ก็จะเป็นสายจูนนะครับที่เข้าคอมนะครับก็เรียก USB นั่นแหละครับแล้วก็สามารถตัด cross ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบมิกเซอร์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสายไฟนะครับ มีแค่สายไฟปลั๊กเดียวก็เปิดแอมป์แล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ ตรงกันข้ามกับสายปลั๊กไฟก็เป็นสายกลางนะครับ กลางคือลิงก์จากแอมป์ขึ้นมานะครับ กลางลิงก์กลางนะครับ เบสลิงก์เบสนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยลิงก์กลางตรงนี้ไม่ได้นะครับ ลิงก์กลางตรงเบสตรงแอมป์มันจะมีรูเบสอยู่นะครับ Speakon กลมนะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ ที่จะพ่วงขึ้นเบสนะครับ ต้องออกจาก power amp ด้านหลังเลยนะครับ ขึ้นกลางนะครับพี่ๆเนาะนี่ก็จะเป็นการ ตัดค่านะครับ เป็นการตัดค่าการตัดแบบกราฟนะครับ ว่าเราตัดอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้ให้กลางมันโด่ง ตัดอย่างนี้ให้เบสมันนุ่มนะครับ เราจะตัดอยู่ที่ 90 90 110 แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นงานภายนอกก็ประมาณ 110 นะครับ 110 จะแข็งๆไว้หน่อย ถ้างานภายในก็แนะนำเป็น 90 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่เราตัดให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ ว่าคุณลูกค้าเอาแบบนี้ไหมงานแบบนี้ไหมคือนี่คุณลูกค้าก็จะเอาไปเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านเขาก็เป็นไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ความกว้างไม่ใหญ่นะครับ4x4แต่ว่ามันยาวนะครับ ก็แนะนำก็ตัวนี้ก็พอนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นกลาง 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 5 นิ้วก็มันแรงไป มันดังเกินไป มันจะก้องนะครับ จะทำให้ไมค์วิดง่ายอีกด้วยนะครับ ก็จะทำเป็นเซตเล็กตัวนี้ก็เสียงหนานะครับ เห็นว่าใบเล็กๆนี่ไม่ได้เบาๆนะครับ ตัวนี้เสียงหนาเสียงละเอียดมากนะครับ มันแบบมันเป็นปากที่แบบดอกที่แบบมี แหลมอยู่ในตัวนะครับ แหลมก็เป็นแหลมนีโอจะชัดแล้วก็เพราะด้วยผมก็ชอบนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ตัวนี้นะ ตัวใบละ 2,950 บาทนะครับ นี่คือเถ้าแก่ผมให้ดูละเอียดมากเลยครับ เราจะสอนแบบละเอียดมากนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาแล้วได้ของมาแล้วใช้ไม่เป็นนะครับ เราสอนละเอียดมาก คือเราใส่ใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นแล้วก็ทำไม่ได้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ทางบริษัทเราจะตอบคำถามที่พี่ๆน้องๆแบบว่าข้องคาใจนะก็ประมาณนั้นแหละ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ <laughs> กดติดตามผมด้วยนะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แบบว่าติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆแบบ ทำงานก็ขอให้ประสบ ผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามผมจนถึงทุกวันนี้ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย